ท่านต้องเตรียมตัวเข้าสู่ New Normal แล้ว ถ้าไม่เข้าสู่ New Normal เนี่ย ท่านจะเอาตัวเอาตัวไม่รอดประเทศจะเอาตัวไม่รอด นี่ผมยกตัวอย่างให้คนหนึ่งนะ นายกนิวซีแลนด์ ทีแรกโอ้เทโก้ชาวบ้านเลือกใหญ่ว่าทำนิวทำโควิดได้ดี แต่ตอนนี้ เป็นไง จับ ไอ้ ผู้ติดเชื้อ ไอ้ไอ้ไอ้เดลต้าดีดีไอ้ variant เนี่ยได้ตัวหนึ่งได้คนหนึ่ง ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ อันนี้มันยิ่งกว่า ขับเครื่องบินไอพ่นไล่จับนกอีกนะ ลงทุนเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มขี่ช้างจับตั๊กแตนอย่างโบราณว่าไม่คุ้ม อย่าไปคิดว่าเชื้อโรคเชื้อโรคเรา ควบคุมมันได้สั่งมันได้ซ้ายหันขวาหัน ผมจะเล่าธรรมชาติของอันหนึ่ง ผมมาอยู่ดูไบเนี่ย สิบสอง สิบสามปีที่แล้วเนี่ย นกแทบไม่มี เพราะต้นไม้เขาน้อยมาก ตอนหลังมาเขาซื้อต้นไม้จากอินเดียกับจากไทยมาปลูก ปรากฏว่าต้นไม้ขึ้นเต็มเลย ตอนนี้นกกระจอกนกเอี้ยง นกบ้านเรามาเต็มเลยไม่ไม่ได้บินมาจากเมืองไทยหรอกนะ มันเป็นภาวะของสิ่งแวดล้อมที่มันเหมาะ แล้วทำให้สิ่งมีชีวิตมันเกิดได้เหมือนกับโลกที่มันเกิดขึ้นโลกที่เย็นตัวลงสมัยก่อนที่มีไดโนเสาร์และต่อมาก็มีมนุษย์เนี่ย มันคล้ายกันเพราะฉะนั้นเชื้อโรคเนี่ย มัน มัน มันเกิดขึ้นได้ไวรัสมันเกิดขึ้นได้ถ้าความเหมาะสมของอากาศเขาบอกอะไรมันมีเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ดีที่สุด ท่านจดไว้เลยนะ หนึ่งเนี่ย people empowerment people empowerment คือหมายความว่า ให้อำนาจประชาชนในการที่จะลิขิตชีวิตเขาเอง ท่ามกลางวิกฤตทางด้านแพนเดมิกเนี่ย อำนาจประชาชนคืออะไร หนึ่งท่านต้องให้วัคซีนเขา ให้เพียงพอ ให้มีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอ นี่ผมฉีดซีโนฟาร์มไปสองเข็ม ปรากฏว่าสี่ห้าเดือน ภูมิลดลงมาต่ำไปละ ผมก็กลัวเดลต้า ผมก็ไปฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่สาม เมื่อวานฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่สี่ ตอนฉีดไฟเซอร์เข็มแรกพวกเนี่ย ภูมิผมขึ้นไปสี่หมื่น เพราะว่าผมเคยเป็นโควิดมาก่อนเพราะนั้นภูมิเลยแข็งแรง นี่ภูมิอันที่สองนี่ผมฉีดเมื่อวานนี้ คือบอกให้รู้ว่า วัคซีนที่ท่านว่าพอมันไม่พอ ซีโนแวคเนี่ย ผมเช็คกับคนรอบตัวละ ภูมิอยู่ได้ไม่นาน อยู่สั้นกว่าซีโนฟาร์มอีก เมื่อภูมิอยู่ไม่นานนี่คือ ฉีดไปเหมือนศูนย์เปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องรีบเอา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามาหรือ AstraZeneca ก็ยังดีแต่ AstraZeneca เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนห้าสิบห้าขึ้นไป ถ้าคนอายุน้อยเนี่ยมันก็อาจจะมี side effect นิดหน่อย แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับสาหัสสากรรจ์อะไรแต่ก็มีแน่นอนอาจจะมีพลาดไอ้คนที่มีโรคประจำตัวอะไรอาจจะแย่หน่อยทีนี้ ถ้าท่านให้วัคซีนที่เพียงพอฉีดให้ทั่วถึง วันนี้ท่านฉีด ได้เจ็ดล้านกว่าคนเองนะ สองเข็มอะ เข็มเดียวยี่สิบสามล้านคน แล้วฉีดนี่นะ วันเดียวเนี่ยได้เก้าแสนกว่านอกนั้นฉีดอยู่ที่หกแสนกว่าห้าแสนกว่า พอเก้าแสนกว่าวันเดียวเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เหลือสองแสนกว่า เสาร์อาทิตย์เชื้อโรคมันไม่หยุดพักนะ ไวรัสไม่หยุดพักแต่ท่านพักกันแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องวางแผนวางยุทธศาสตร์เรื่องวัคซีนให้สำคัญที่สุดต้องจัดการให้ประชาชนฉีดวัคซีนเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โน่นน่ะท่านถึงที่เรียกว่าเป็น empowerment ทางด้านวัคซีนก่อน แล้วก็ต้องมีวัคซีนสำรองไว้เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อหมดไอ้ไอ้ภูมิหมดก็ต้องมาเติมอีก นะครับ อันที่สองเนี่ยเรื่องการตรวจ ที่ผมย้ำหลายรอบนะเพราะว่าอยากให้ท่านเนี่ยทำจริงๆ ตรวจ ท่านก็เล่น เอ ที เค แบบใช้ประจำบ้านที่เขาขายสามสิบกว่าท่านซื้อมาเจ็ดสิบเนี่ย แล้วคนทักท้วงยังไงท่านก็บอกไม่เอากูจะซื้ออย่างเงี้ย ก็ ท่านก็คิดให้ ให้ประชาชนแล้วนะ เพราะประชาชนจะได้ช่วยตัวเองได้ไงคือนี่เขาเรียก empowerment นะแล้วท่านก็ไปจัดการเรื่องสาธารณสุขให้ดีให้แข็งแรงให้มีพร้อมแล้วก็ยาข้างหน้า และวัคซีนข้างหน้าท่านต้องสั่งมาไว้ก่อนเลยวันนี้กู้เงินมาเนี่ยท่านยังใช้กับการสาธารณสุขน้อยไปนะ กู้เงินมาเพื่อจะแก้ปัญหาโควิดท่านต้องใช้เรื่องโควิดโดยตรง ไม่งั้นมันผิดประเภทนะ และวันนี้ท่านต้องรีบทำเรื่องพวกนี้ คือ empowerment ประชาชน แล้วทุกอย่างท่านเศรษฐกิจให้มันเดินตามปกติไป เพราะอะไร เพราะไม่งั้นเนี่ย คนเนี่ย ประสาทโทษนะปสดหมดแล้วนะ มันคนมาจากเมืองไทยเนี่ยมาเจอผมเนี่ย นั่งเล่าประสาทหมดแล้วกลัว พอมาถึงอยู่ดูไบสักพักหนึ่งสนุกละ เพราะดูไบชีวิตเขาปกติแล้วใช้ชีวิตปกติเพราะอะไรเพราะเขาฉีดวัคซีนไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เขาฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ เขามีระบบตรวจที่ ที่เรียกว่าตรวจคุณไปตรวจที่ไหนก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงตรวจมีทั้งตรวจฟรีและตรวจเสียตังค์ เสียตังค์มันก็พันกว่าบาทเองไม่ได้แพง นะครับเป็นตรวจ พี ซี อาร์ ด้วย แล้ววันนี้ เอ ที เค เขามีตรวจ ตรวจแบบ เอ ที เค เนี่ยคือ Antigen Test Kit เนี่ย มันเป็นการตรวจ อย่างเร็ว แต่ มันมี มีมีมีผิดพลาด เพราะฉะนั้นต้องยืนยันด้วย พี ซี อาร์ อีกทีหนึ่ง อันนั้นก็ ท่านจะต้องรีบทำเรื่องพวกนี้ empowerment ชาวบ้านให้ได้นี่ท่านทำไม่ได้อะ มันนานแล้วนะพูดกันหลายรอบท่านก็ท่านก็ทำไม่ได้ตรวจพื้นที่ท่านก็ไม่ทำแล้วท่านก็ วันนี้ท่านประชุมท่านก็บอกว่าท่านสวดมนต์ ท่านไม่ทำผิดอะไรเพราะสวดมนต์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สวดมนต์ก็ทำผิดก็มีมันไม่จำเป็นต้องไม่ทำผิดหรอก นะผมเอง คนเราในชีวิตเนี่ยทุกคนมันก็มีผิดพลาดได้ แต่วันนี้สิ่งที่ท่านผิดมากก็คือว่า ท่านเหนียวเกาะเก้าอี้โดยที่ท่านทำงานไม่ได้ นั้นก็วันนี้พอผมคิดว่า มันถึงเวลาที่ ท่านควรจะ เสียสละหาคน หาคนที่มันมีฝีมือช่วยบ้านเมืองเถอะ นะครับอันนี้ผมไม่ไว้วางใจท่านแน่นอนนะฮะจากความที่ ผมเนี่ยเรียนทั้งพฤติกรรมศาสตร์ เรียนทั้งเรื่องของเอ่อการบริหารองค์กรทั้งหลายเนี่ยผมดูท่านแล้ว ผมคิดว่า ท่านต้อง ต้องต้องเสียสละนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ ท่านจะต้อง อย่าให้คนไทยอ่อนแอมากกว่านี้เลย ให้คนไทยแข็งแรงมากขึ้นได้แล้วคือคนตกงานมันเยอะ นะครับ บริษัทห้างร้านทั้งหลายปิดตัวเยอะ หนี้เสียในระบบธนาคารจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผมว่าท่านต้อง อย่าไปคิดว่าจะไล่ตะครุบ ไวรัสโดยอย่างอื่นเลยโดยล็อกดาวน์เลยเลยวิธีดีที่สุดเพิ่มวัคซีนโดยเร็วและจัดกระบวนการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงโดยเร็ว แล้วก็ระบบตรวจตรวจทางลึกให้มากเพื่อจะค้นหาคนป่วยจริงๆนะครับแล้วก็เตรียมยาที่กำลังอยู่ในสายการผลิตทั้งหลายยารักษาก็ดี วัคซีนรุ่นใหม่ๆอย่างโนวาแว็กซ์ที่มันป้องกันไอ้เชื้อไอ้ กลายพันธุ์ได้เนี่ย ท่านก็น่าจะ น่าจะ เตรียมการได้แล้วเตรียมการซะวันนี้ซะนะครับแล้วก็อันไหนที่ต้องเร่งด่วนก็จะไปหยิบยืมไปขอเข้ามาไปอะไรมาก็ได้วันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ ท่าน ปล่อยจนเดี๋ยวนี้เอางี้ดีกว่าไปรับบริจาคทั่วไปหมดเนี่ย คือรับบริจาคเนี่ยมันก็ มันคือถ้าเราไม่มีตังค์ซื้ออันนี้เราซื้อไม่เป็น เรามีตังค์ซื้อแต่เราซื้อไม่เป็นเลยไปรับบริจาค รับบริจาคเนี่ยอย่างสมมติว่าญี่ปุ่นเนี่ย ตอนสมัยที่ ผมไปญี่ปุ่นตอนที่เคยเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเขา เขา ช่วยเราเขาจดบัญชีไหมนะ นี่ช่วยเราแถวเนี้ย ไอ้ให้น้ำให้ แอสตราเซเนกามา ล้านกับห้าหมื่นหรืออะไรเนี่ย โดส ก็ประมาณห้าล้านกว่าเหรียญเองนะ ห้าล้านกว่าเหรียญนะ เป็นผมผมไม่รับอ่ะ ผมขอบคุณยืมก่อนก็ได้เอาเดี๋ยวผมส่งเงินให้ขอบคุณจริงๆ ท่านมีน้ำใจ มันไม่เท่อะบางทีบางครั้งก็ต้องเอาเท่บ้างเหมือนกันในประเทศระหว่างประเทศเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี มันเป็นเรื่องของท่าทีในการเจรจาระหว่างประเทศ นะครับบางอย่างเนี่ยเราสั่งไม่ทันซื้อไม่ทันเขาให้มาขอบคุณมากขอยืมได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมขอใช้คืนให้แล้วคุณได้เป็นประเทศช่วยที่ยากจนกว่าเพราะผมก็ไม่ได้จนอะไรเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมกำลังจะทำคุณกำลังทำให้ประเทศจนลงนะ current account deficit ตอนนี้ชูดขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็ ไอ อะไร ดุลขาดขาดดุลงบประมาณอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ละ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะอันตรายนะเพราะฉะนั้นมันเป็น wake up call ที่ที่น่ากลัวนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านเนี่ยรีบแก้ปัญหาทั้งเรื่องของการให้เศรษฐกิจกลับมาสู่สภาพที่ ที่ที่ที่ปกติเถอะแต่ว่าสู่ปกติแล้วโดยถ้าท่านไม่ทำอะไรเนี่ยก็พังเหมือนกัน ท่านต้องทำอย่างที่ผมบอกว่าต้อง empower คนได้ละและที่สำคัญก็คือเวลานี้เนี่ย เด็กรุ่นใหม่เนี่ย กำลัง เรียกร้องเพราะไม่เห็นอนาคตตัวเอง แต่ท่านก็ปราบ ผมไม่เข้าใจเลยว่า ท่านไปปราบคนก็ตาบอดคนก็ถูกยิงตายไป พวกนี้เขาไปรวมตัวกันเขาไปร้องศาลโลกนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการให้สัตยาบัน ท่านก็มีโอกาสขึ้นศาลโลกได้หลายประเทศที่ผู้นำก็ถูกขึ้นศาลโลกโดยที่ไม่ได้สัตยาบัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า แทนที่จะปราบปรามห้ำหั่นให้เกิดการแบ่งแยกกันเองอย่าไปหมั่นไส้มันมันจะพูดจาไม่ดีเรียกมาคุยเลย เฮ้ยไอ้น้องทำไมวะ เอ็งไม่เข้าใจเรื่องอะไรเฮ้ยเอ็งเข้าใจผิดเถอะเอาที่เอางี้มาคุยกัน อยากเห็นอนาคตอะไรเรามาวางแผนด้วยกันมานะ มันมันเป็นเรื่องที่ ต้องต้องพูดคุยกันอย่าใช้อาวุธเลยตำรวจวันนี้ก็แย่ เสียภาพพจน์หมดเพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือ ขนาดเอาทหารปนเข้ามาอยู่ตำรวจยิงประชาชนเนี่ย มันมันมันภาพพจน์ตำรวจเนี่ย มันพังหมดนะและต่อไปการปราบปรามโจรผู้ร้ายจะลำบากขึ้นความร่วมมือในการที่ประชาชนจะให้ความร่วมมือในการบอกข่าวบอกเบาะแสตำรวจนี่จะไม่มี